เป็นไงบ้างเอ่ย
ราศีพิจิกได้อะไรราศีพิจิกได้ไพ่เจ็ดดาบคือการหลอกลวงเพราะนั่นคือชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ต้องระวังครับการหลอกลวงทุกรูปแบบ
เป็นยังไงเอ่ย <chuckles> อืม
มิจฉาชีพทุกรูปแบบเลยนะฮะ
โอ้ช่วงนี้มาเยอะอาจารย์โอม
ไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์โซเชียลเนี่ยนะฮะข้อความแปลกๆนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ ลิงก์แปลก
ใช่ครับอย่าไปเชื่ออย่าไปกดอย่าไปดูอย่าไปสนใจหรือไม่ก็สายโทรศัพท์หรือไม่ก็การมีการโทรเข้ามาตรงๆอะไรเงี้ยเรื่องเกี่ยวกับด้านพวกการเงินอะไรเงี้ยนะแปลกๆลงท้ายด้วยการโอนเงินเนี่ยอย่าไปเชื่อเลยทุกรูปแบบ
ๆอื ม อืม ใช่ค่ะ
ประมาณนี้นะฮะแล้วก็อีกมุมหนึ่งคือชาวราศีพิจิกช่วงนี้ให้ระวังเรื่องอบายมุขทุกด้าน
อืม
คุณจะมีสิทธิ์มีปัญหาหรือไม่ก็ไม่ซื่อตรงมีปัญหาวุ่นวายได้ง่ายนะครับ
อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรที่ดูเสี่ยงแล้วเหมือนจะมีผลกับตนเองใช่ไหม
อะไรประมาณนี้นะฮะตรงนี้ถ้าเป็นในเรื่องงานก็มุมหนึ่งก็คือให้คุณระวังเรื่องเกี่ยวกับด้านงานที่เกี่ยวกับพวกเพศเสี่ยงๆงานสีเทาๆ
อาจารย์โอม งานเทาๆค่ะ
นะฮะจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับหรือถ้าเป็นงานก็คือในช่วงนี้คุณจะต้องอาศัยคนช่วยคนช่วยคือเส้นสาย
อืม
ฝากฝังหรือไม่ก็เกื้อกูลไม่งั้นคุณจะมีปัญหาในสูงมากหรือไม่ก็อาศัยหนึ่งในเรื่องเกี่ยวกับด้านการงานที่ต้องมีแบ็คมีคนอุปถัมภ์เออจะดี
ใช่ค่ะ อืม มองอีกมุมหนึ่งเหมือนเขาต้องได้เก็บความลับ เก็บงำความลับอะไรบางอย่างไหมอาจารย์โอม
อืมประมาณนี้นะฮะตรงนี้นะฮะส่วนถ้าเป็นในเรื่องเงินทองก็แน่นอนงดในเรื่องการค้ำประกันหยิบยืม
ใช่ อืม
หรือไม่ก็อย่าไปเชื่อในเรื่องเกี่ยวกับด้านโซเชียลไอทีทุกรูปแบบ
ใช่
นะฮะตรงนี้นะฮะ
มีโอกาสที่จะสูญเงินนะ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนถ้าเป็นเรื่องความรักก็ให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับรักซ้อนซ่อนเงื่อนหรือไม่กระทั่งเรื่องเกี่ยวกับด้านดวงชะตาจะมีคนมาหลอก
ค่ะ อืม
หลอกให้รักหลอกให้หลงนะฮะตรงนี้นะฮะเออเดี๋ยวก็อะไรล่ะเขาเรียกว่า
เหมือนเสี่ยชัชสายเปย์ไหม
หลอกให้เปย์เออนะฮะตรงนี้อย่าไปเชื่อมากประมาณนี้นะฮะไม่จริงอาจจะรูปโปรไฟล์อย่างหนึ่งตัวจริงไม่ได้แบบนึง
<laughs> อ่า มาตัวจริงอีกแบบนึง
เอออะไรประมาณนี้นี่คือช่วงชาวราศีพิจิกนะฮะประมาณนี้นะครับตรงนี้ต้องระวังการหลอกลวงครับผมครับ
อืม อ่า ระมัดระวังกันไป